คนพัน R คือเรื่องราวความรักความผูกพันระหว่างคนกับรถมอเตอร์ไซค์ Yamaha R Series ในทุกช่วงของชีวิต ชีวิตคนมีเส้นทางมากมายให้เลือก มันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกเป็นอะไรที่เหมาะกับตัวเรา อย่าให้ใครมากำหนดชีวิตเรา ชีวิตเราต้องเลือกด้วยตัวเราเอง
ชีวิตคนเรา มีหนทางให้เลือกเดินตั้งมากมายสำหรับผมผมเลือกที่จะเป็นครูสอนคณิตศาสตร์ให้กับเด็กๆที่รักในการเรียนคณิตศาสตร์ด้วยความที่อยากให้เขามีความสามารถในการจดจำและนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมได้มาสอนที่โรงเรียนพิชยศึกษาย่านปากเกร็ดนนทบุรีและยังเป็นอีกหนึ่งจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมได้ขี่มอเตอร์ไซค์ในการไปสอนที่โรงเรียนและไปสอนตามบ้านนอกจากนั้นผมยังใช้มอเตอร์ไซค์นี่แหละในการไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆยามว่างกับกลุ่ม Thailand Family กลุ่ม Yamaha Family และยังใช้มอเตอร์ไซค์ในการไปเที่ยวคนเดียวไม่ว่าจะใกล้หรือไกลผมก็เดินทางมาหมดแล้วครับ แต่ชีวิตคนเราใครจะไปรู้ล่วงหน้าเมื่อสองปีที่แล้วผมได้บังเอิญพบกับเจ้า R สิบห้า ด้วยรูปทรงสปอร์ตและขุมกำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ผมถูกใจในทันทีและเมื่อได้ลองขี่ผมก็ยิ่งถูกใจมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเข้าโค้งหรือแม้พลังที่เหลือเฟือในการขับขี่บนท้องถนนผมจึงตัดสินใจซื้อเจ้า R สิบห้า ในทันทีและ R สิบห้า คันนี้ก็เป็นเพื่อนในการเดินทางของผมมาจนถึงทุกวันนี้นอกจากนั้นผมยังพาเจ้า R สิบห้า คันนี้ไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆล่าสุดเจ้า R สิบห้า ก็พาผมขึ้นไปถึงหมู่บ้านอีต่องจังหวัดกาญจนบุรีไม่ว่าทางจะยากเย็นแสนเข็ญยังไงเจ้า R สิบห้า มันพาผมขึ้นไปได้สนุกมากครับ และนี่คือเจ้า R สิบห้า ที่ไม่เคยทำให้ผมผิดหวังทำให้ผมรู้ว่าชีวิตของเราเราเลือกเองผมเลือก Yamaha R สิบห้า
ฝากกดไลค์ Subscribe See First แล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยในช่องของ Yamaha Society Thailand นะครับ